รักครับเปรียบผู้นำทีมงานผู้พี่รับบทเป็นสุริยะ อยู่กับพ่อเงาดำนะครับไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงเป็นใครมาจากไหน ดาวตลกจากเมืองพิจิตร โจ๊กธีรพัฒน์ครับ ฝากไว้ด้วยช่วยกันรักเมตตานะครับพระเอกฟ้ารุ่ง
ขอประเดิมเริ่ม ประดิษฐ์กล่าวถึง ชีวิต เววา พ่อแม่ อยู่ไหน เป็นใคร เรานา ไรซึ่งที่มา เมืองมา ชอบช้ำโวก ตกอับ ไม่เคย ได้รับ ไออุ่น อัตคัด ขัดข้อง มองคุณอนาคต หมดลุน สราง ข้าสุขทดแทนแสนระทม ห้องนอนของผม คือทำ
อยู่
ร้อนหนาวจำนน แม้ฝนกระหน่ำต้องทน กับความเคว้งคว้าง พอเงาดำคนเดียว ที่เลี้ยว มาดู นอกนั้นไม่รู้ เรื่อนราง
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวนะครับจาก นครราชสีมานะครับแล้วก็ บางน้ำเปรี้ยวนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้ความรักความเมตตาต่อทีมงานการแสดงอดิเทพ ฟ้ารุ่งนะครับเมื่อคืนก็พบกับคุณพ่อพรเทพพรทวีไปแล้วนะครับคืนนี้ก็พบกับทีมงานของอดิเทพ ฟ้ารุ่งนะครับจะกลับมาพบกันอีกทีก็ ปีหน้านะครับคุณพ่อพรเทพก็ทำการแสดงในวันที่ 4 นะครับแล้วก็อดิเทพทำการแสดงวันที่
อดิเทพทำการแสดงวันที่4
เอาอดิเทพคืนแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คุณพ่อพรเทพคืนที่5นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ปิดท้ายลำวงนะครับนอนนาฏศิลป์นะครับยังไงก็มาสนุกสนานกันนะครับส่วนอดิเทพฟ้ารุ่งก็ทำการแสดงที่วัดบ้านอ้อนะครับผักไห่นะครับอยุธยาก็ไปเป็นแรงเชียร์แรงใจกันนะครับใครดูลิเกเลิกคืนนี้ก็ ขอให้บารมีของหลวงพ่อนะครับจงปกป้องคุ้มครองรักษาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับงวดหน้าก็ขอให้ถูกหวยกันทุกคนเลยนะครับผม49นะครับ
ขยันให้เนอะพ่อคุณ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหให้ถูกก็ดีไปล่ะ
ถ้าไม่ถูกอ่ะ
ตัวใครตัวมันแล้วกัน
ทุกวันนี้ฉันเกิดมา
เป็นไงอ่ะ
ขาดทั้งพ่อทั้งแม่ที่จะให้ความรักความอบอุ่นมีเพียงคนเดียวที่ชุบเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เล็กจนโต
อ่ะฮะ ใคร
นั่นก็คือท่านพ่อเงาดำไม่ใช่พ่อ
อ๋อ
ผู้สร้างให้เขาเกิดขึ้นมา
อันนี้ใครเนี่ย
แต่คือพ่อผู้ที่ให้ชีวิตถ้าไม่มีพ่อเงาดำคนนี้น่ะ ก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้น่ะจะมีคนที่ชื่อว่าสุริยะอยู่หรือไม่
อันนี้พ่อดำ
พ่อมึงไง
ใช่
กูคิดว่าแบ็คแมน
อะไรของมึง
เดินมาเป็นแบ็คแมนเลยพ่อคุณ
กูใส่หน้ากากปิดบังใบหน้า
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่แบ็คแมน อะไร
ไอ้นี่ใช้แป้งอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะมึงมายุ่งอะไรกับกู
ก็ถ้าถามว่าใช้แป้งยี่ห้ออะไร
มึงจะใช้ตามกูไง
ก็เผื่อจะขาวขึ้นอย่างแกบ้างสิ
มึงไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลในงานนี้ก็มี
เป็นไงแล้วน่ะ
แป้งโตเกียว
โอ้ยแป้งโตเกียวไง กูยังไม่ถึงมึงทีเนี่ย
มึงแป้งอะไรอ่ะ
ใช้แป้งข้าวโพดอยู่
โธ่
โอ้ถ้างั้นมึงต้องเปลี่ยนเป็นแป้งโตเกียวแล้ว
พ่อจ๋า
ว่ายังไงลูก
ตั้งแต่เล็กจนโต ที่สุริยะจำความได้ ลูกก็เห็นแต่พ่อ ใส่หน้ากากอำพรางใบหน้าตลอดเลยไม่มีสักครั้งที่พ่อเนี่ยจะยอมถอดหน้ากากแล้วก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่า พ่อเงาดำน่ะเป็นใครกันพ่อ
เอาล่ะลูกอย่าได้ใส่ใจในเรื่องนี้ จงให้ความสำคัญในชีวิตของเจ้าณอนาคตเบื้องหน้าเพราะด้วยวันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันที่เจ้านั้นจะต้องพลัดพรากจากพ่อไปสู่ดินแดนที่เจ้าไม่เคยไปและที่เจ้าไม่เคยรู้จักมองไปณเบื้องหน้าคือทิศบุรพานำสิ่งนี้คือกักงาสำคัญติดตัวเจ้าไว้เมื่อถึงเวลาเจ้าจะรู้เองว่าเจ้านั้นเป็นใคร
ถ้ามีโอกาสมีบุญวาสนา ลูกจะกลับมาหาพ่อ ดูแลตัวเองด้วย ลูกเป็นห่วงนะพ่อ
ไปแล้วเหรอพ่อ
ทั่ว นุนบุญพาอย่าพลัง ทางผิด มุ่งสู่ อาทิตย์ บูรพา กับงานสำคัญสิ่งนั้นมีค่า พิทักษ์ รักษา ศาสนา
คำนับรับคำ
ไปเหรอ โอเค
ตามเขา
ทำไมไม่บินไป
ก้มกราบแทบเท้า ลาท่าน ก่อนจะไกล ไปจากกันมีสิ่งสำคัญ ติดค้าง
รู้นะ
รีบไป พบนา ไม่ช้าเฉยนิ่งเพราะรักสมยิ่ง นวลนา
ไปหา